สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ โชคชะตาราศีของคนเกิดปีมะโรงนะครับ คนเกิดปีมะโรง สัญลักษณ์ จะเป็นงูใหญ่หรือพญานาค ชาติภูมิจะเป็นเทวดาผู้ชาย ธาตุได้แก่ธาตุทอง ต้นไม้ที่เป็นมิ่งขวัญและโชคลาภได้แก่ ต้นงิ้วและกอไผ่ ปีที่สมพงษ์กับปีเกิดได้แก่ ปีฉลูหรือปีวัว ปีขาลหรือปีเสือ ปีเถาะหรือปีกระต่าย ปีมะโรง งูใหญ่ มะเมีย ปีม้า มะแม ปีแพะ และปีระกา เทวดาที่รักษา ปากคือพระพฤหัสบดี ใจคือพระเสาร์ มือคือพระศุกร์กับพระอาทิตย์ เท้าคือพระจันทร์ อารมณ์คือพระอังคาร ชันษาคือตกอยู่ที่อกพรหม วันดีของคนเกิดปีมะโรง หมายถึงวันที่คนเกิดปีมะโรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวกปลอดโปร่ง ไม่มีอุปสรรค วันดีของคนเกิดปีมะโรงมีอยู่สองวัน คือ วันพุธและวันเสาร์ ลักษณะทั่วไปของคนเกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ธาตุทองจะเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานร่าเริง เป็นคนใจร้อนตัดสินใจเร็ว ขี้โมโห แต่ก็หาเงินเก่ง เก็บรักษาทรัพย์ไว้ไม่ค่อยอยู่ มีลักษณะเป็นคนที่มีอำนาจมาก คนที่เกิดปีมะโรงในเดือน ห้า หก และ เจ็ด โบราณท่านว่า เป็นงูมีพิษ ธาตุทองมัวมีอำนาจมาก รับราชการจะเป็นการดี ทำสวนและค้าขายก็พอได้ คนที่เกิดปีมะโรงเดือน แปด เก้า และ สิบ ท่านว่าเป็นงูไม่มีพิษ ธาตุทองเจือ อาภัพ ทำราชการหรือค้าขายได้ดีปานกลาง อายุมากขึ้นก็จะดีขึ้น คนที่เกิดปีมะโรงเดือน สิบเอ็ด สิบสอง และเดือนอ้าย ท่านว่าเป็นงูดิน ธาตุทองดี ใจบุญและซื่อสัตย์ รับราชการทำเลือกสวนไร่นาพอกินพอใช้ คนที่เกิดปีมะโรงเดือนยี่ สาม และสี่ โบราณท่านว่าเป็นงูนาคราช ธาตุทองแท้ มีวาสนาดี รับราชการจะได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไร่ทำสวน อยู่ในฐานะปานกลาง ทีนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ คนที่เกิดปีมะโรงในแต่ละวันของสัปดาห์นะครับ คนเกิดปีมะโรงในวันอาทิตย์ จะเป็นงูพญานาค มีวาสนาดี คนเกิดปีมะโรงในวันจันทร์ จะเป็นงูพเนจร ชะตาไม่ค่อยดี คนเกิดปีมะโรงในวันอังคาร จะเป็นงูมีพิษ เป็นคนอารมณ์ร้าย คนเกิดปีมะโรงในวันพุธ จะเป็นงูตกเหว มีชีวิตลำบาก คนเกิดปีมะโรงในวันพฤหัสบดี เป็นงูสาตราคม ไม่ค่อยดีนัก คนเกิดปีมะโรงในวันศุกร์ จะเป็นงูพิการ เกณฑ์ชะตาไม่ค่อยดี คนเกิดปีมะโรงในวันเสาร์ จะเป็นงูเทพารักษ์ เป็นคนที่มีวาสนาดี ลักษณะโดยทั่วไปของคนปีมะโรง หรืองูใหญ่ โดยตามหลักพรหมศาสตร์ หรือที่เรียกกันว่าพรหมชาติ คนที่เกิดปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ จะมีชาติกำเนิดจะเป็นเทวดาผู้ชาย ตามเกณฑ์ชะตา นับว่าเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเอง ประกอบกิจการใด มักประสบผลสำเร็จแทบทุกอย่าง ทั้งนี้เนื่องจากมีบุญบารมีที่สร้างสมแต่ชาติปางก่อน ดังนั้นชีวิตของคนปีมะโรงจึงประสบความรุ่งเรือง โดยเฉพาะผู้ใหญ่ให้ความรัก ให้ความเมตตา และให้การสนับสนุน ในหมู่เพื่อนฝูงแล้ว มักทำตัวเป็นหัวหน้า หรือทำตัวเหนือกว่าเพื่อนๆ มีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศ โดยมากเป็นคนที่มีความรู้ดี เพราะสนใจในการศึกษาเล่าเรียนเป็นอย่างมาก คนปีมะโรงนับได้ว่าเป็นคนธาตุทอง ดังนั้นจึงเป็นคนที่มีพื้นฐานดี คือโดยมากจะได้รับมรดก มีทรัพย์สมบัติเป็นฐานรองรับ สามารถประกอบกิจการงาน หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้เสมอ มีชีวิตที่มั่นคง ได้รับการช่วยเหลืออยู่เสมอ เพราะเป็นคนที่มีจิตวิทยาในการพูด บางครั้งเอาแต่ใจตน ทำให้งานเสีย หายอย่างที่ไม่น่าจะเป็น มิ่งขวัญของคนปีมะโรง ท่านว่าอยู่ที่ต้นงิ้วและกอไผ่ จึงมีลักษณะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่เสมอ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเกือบตลอดเวลา เป็นคนทำอะไรไม่ค่อยจริงจัง ประกอบกับเป็นคนมีจิตใจอ่อนไหวง่าย มักลู่เอนไปตามลมมากกว่า แต่ในบางครั้งก็มีใจหนักแน่น แรกๆก็จะมีความมุ่งมั่น หมั่นเพียรดี แต่หลังๆอาจจะอ่อนล้าและไม่สู้ต่อ เริ่มรวนเลเอาแน่นอนไม่ได้ คนปีมะโรงที่มีความมั่นคงในจิตใจโดยมากต้องผ่านการอบรมมาดี หรือ ถูกกับเหตุการณ์บังคับ แต่ปกติคนปีมะโรงจะไม่ยอมคนง่ายๆ นอกจากจะมีคนที่เหนือกว่ามาบังคับ จึงจะยินยอม โดยตามตำราพรหมชาติกล่าวว่าจันสาตกอยู่ที่อกพระพรหมดังนั้น คนปีมะโรงจึงเป็นคนใจอ่อนชอบการทำบุญสุนทาน แต่ก็เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ เป็นคนโกรธง่ายแต่หายเร็วเวลาโกรธจะรุนแรงเหมือนไฟไหม้ป่าเป็นเพียงชั่ววูบก็จะจางหายไป คนปีมะโรงเป็นคนไม่เครียดแค้นพยาบาทกับใครเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็จะปล่อยให้ผ่านไป ไม่เก็บมาคิดให้เสียใจมากกว่า ดังนั้นจึงเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงรักใคร่ให้การสนับสนุนอยู่เสมอส่วนญาติพี่น้องก็สนับสนุนเป็นอย่างดีด้วย ในบางครั้งก็มีความดื้อรั้นจนทำให้ผู้คนรอบข้างเอือมระอาเช่นกัน สิทธิการิยะหญิงชายท่านใดที่เกิดในปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ท่านว่าพระพฤหัสบดีเป็นปากดังนั้น คนปีมะโรงจึงเป็นคนรู้จักจิตวิทยาในการพูดจา รู้จักพูดเอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าตน พูดจามีหลักการมีสาระเป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไปปกติคนปีมะโรงไม่ค่อยชอบพูดเท่าใดนักนอกจากมีความจำเป็นจึงจะเอ่ยคำพูดออกมา และเมื่อได้พูดออกมาแล้วจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป แต่ก็มีในบางครั้งที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ก็ใช้อารมณ์เข้าไปในคำพูดของตนจนเกือบเป็นเรื่องหมางใจกัน แต่ตนเองก็ยอมรับผิดเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นเนื่องจากเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่เสมอ พระศุกร์และพระอาทิตย์เป็นมือนับได้ว่าเป็นคนขยันหมั่นเพียรในกิจการต่างๆแต่การทำงานนั้นไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าใดนักทำแบบลวกๆทำให้งานนั้นเสร็จลุล่วงไปประกอบกับเจ้าตัวเป็นคนใจร้อน ทำให้การทำงานไม่ค่อยได้ผลดีเท่าใดนักแต่อย่างไรก็ตามความขยันหมั่นเพียรในการทำงานจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาเมตตา พระเสาร์เป็นใจทำให้คนปีมะโรง มีลักษณะเป็นคนเจ้าโทสะ โมโหง่ายแต่ก็หายเร็วแม้จะมีเรื่องมากระทบเพียงนิดๆก็จะแสดงอารมณ์ไม่พอใจในทันที แต่ก็ไม่ได้จริงจังกับอะไรนักโกรธเพียงชั่วครู่ชั่วยามก็หายไป เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง เป็นคนที่ไม่รู้จักหลาบจำชอบถือเอาเรื่องต่างๆที่เกิด เป็นความเข้าใจผิด เป็นคนที่ไม่ค่อยจดจำเรื่องร้ายๆเท่าใดนัก มักลืมเลือนในเรื่องต่างๆได้อย่างง่ายดาย หากอีกฝ่ายหนึ่งมาทำดีกับตนแล้วก็จะลืมเรื่องเสียหายหรือเรื่องหมางใจไปเสียก่อน เพราะถือว่าทุกคนย่อมมีอารมณ์เช่นกัน พระจันทร์และพระพุธเป็นเท้า ทำให้คนปีมะโรงต้องมีการเดินทางอยู่เสมอ ชอบการท่องเที่ยวไปไหนมาไหนมากกว่าการอยู่เป็นที่เป็นทาง และเป็นคนชอบอาสาเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา หรือต้องโยกย้ายตำแหน่งในหน้าที่การงานอยู่เสมอเพื่อความก้าวหน้าของตนเอง เป็นคนชอบทำงานไม่ชอบอยู่เฉยๆ เจ้านายหรือผู้ใหญ่จึงรักใคร่และเมตตา แต่ในบางช่วงชีวิตจู่ๆก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในการทำงาน แทบจะไม่ยอมทำอะไรเลย เรียกได้ว่า กระตุกหรือกระตุ้น หรือจะกระดิกตัวบ้าง พระอังคารเป็นที่นั่ง ดังนั้นคนปีมะโรงจึงมักมีตำหนิในที่ลับ และเป็นคนมักมากในกามารมณ์ ทำให้ความรักมักอยู่ได้ไม่นานต้องเลิกรากันไป ชอบแสวงหาของใหม่อยู่เรื่อย ในชีวิตต้องพัวกับพัวพันกับความรักอยู่เสมอ บางครั้งเจ้าตัวก็เบื่อหน่ายเช่นกัน แต่ก็ไม่เคยเข็ดหลาบในเรื่องของความรักความใคร่ ไม่ช้าไม่นานก็ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องต่างๆจนได้ ทำให้เกิดความชอกช้ำจิตใจ เพราะความรักความใคร่ ดังนั้นในชีวิตจะมีการหย่าร้างหรือมีคู่ครองมาก แม้จะพยายามซุ่มซ่อนความรู้สึกของตนเองไว้ แต่ก็จะไม่สามารถปิดบังได้ตลอดรอดฝั่ง เพราะจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ ส่วนหญิงที่เกิดปีมะโรงก็เช่นกัน บางคนมีสามีได้ถึงสามคนก็มี คนปีมะโรงโดยมากจะมีความหยิ่งในตัวเอง มีความใฝ่ฝันสูง ชอบคบหาสมาคมกับคนที่มีฐานะสูงกว่าตนอยู่เสมอ เนื่องจากต้องการยกระดับฐานะของตนให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ยินยอมรับใช้ผู้ที่มีฐานะสูงกว่าตน เพื่อแสวงหาประสบการณ์ หรือให้ความรู้กับตนเอง คนปีมะโรงมีความสามารถเอาตัวรอดได้ เพราะการคบหาผู้หลักผู้ใหญ่ และผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตากรุณาเช่นกัน ความที่เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง ทำให้ต้องคิดมาก จนในบางครั้งเกิดผลเสียหาย โดยทำให้เกิดเป็นโรคประสาทหรือเกี่ยวกับโรคสมอง ส่วนคนที่มีฐานะต่ำกว่าตนเองจะเมินเฉยไม่ค่อยสนใจอะไร และไม่อยากเกี่ยวข้องด้วยซ้ำ เพราะกลัวจะต้องเดือดร้อนกับคนในที่อยู่ต่ำกว่าไปด้วย ครับผมสำหรับลักษณะโดยทั่วไปของคนปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ในส่วนต่อไปในครั้งต่อไปเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของคนเกิดปีมะโรงที่เกิดเป็นชายและคนปีมะโรงที่เกิดเป็นหญิงนะครับ ก็ขอทุกท่านได้ติดตามชมในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ ความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ